สวัสดีครับ พวกผมจากโรงเรียนพิมายวิทยา อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ขอนำเสนอแนวคิดและแรงบันดาลใจการทำโครงงานเรื่องความชุกชุมของเหี้ยในชุมชนรอบอุทยานประวัติศาสตร์พิมาย จังหวัดนครราชสีมา สมาชิกมีดังนี้ครับ ผมเด็กชายกันกวีเศษกลาง
ผม เด็กชายชัญญณัท กิตติถิรกุล
ผม เด็กชายฐิติพงษ์ ศิลป์ประกอบ
ครูที่ปรึกษาโครงงาน จ่าสิบเอกทวี ทนาวรครับ
แรงบันดาลใจในการทำโครงงานนี้ เนื่องมาจากว่าชุมชนของพวกผมอยู่รอบอุทยานประวัติศาสตร์พิมาย เป็นปราสาทหินที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย เป็นโบราณสถานที่มีความเป็นมาอย่างยาวนาน มีความผูกพันกับผู้คนในชุมชนพิมายเป็นอย่างมาก ลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่สำคัญจะติดกับแหล่งน้ำ คือแม่น้ำมูลและลำจักราช นอกจากนี้ยังพบว่ามีสระน้ำจำนวนมากจากการขุดลอกของผู้คนในสมัยก่อน ซึ่งลักษณะทางภูมิศาสตร์ของผู้คนในชุมชนของพวกผม ส่งผลทำให้เกิดระบบนิเวศแหล่งน้ำที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สังเกตได้จากวิถีชีวิตของผู้คนในชุมชน ในระบบนิเวศมีแม่น้ำ สัตว์ป่า พืชพันธุ์ ที่มีความหลากหลายและชุกชุมนำไปสู่ความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งมีความสำคัญในการดำรงชีวิต จากที่พวกผมอาศัยอยู่ในชุมชน รอบอุทยานประวัติศาสตร์ พบว่ามีสัตว์ป่าหลากหลายสายพันธุ์ที่พบเห็นได้ตามแม่น้ำ ลำคลอง สระน้ำ เมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวที่ผ่านมา พวกผมสังเกตเห็นมีสัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่ง นั่นก็คือเหี้ย ออกมาเดินอยู่ภายในโรงเรียน สนามแข่งเรือ คลองส่งน้ำในปราสาทหินพิมาย สวนสาธารณะ รวมไปถึงพื้นที่ต่างๆ โดยพวกผมเกิดความสงสัยที่ชุมชนของพวกผมมีเหี้ยมากน้อยเพียงใด เพราะเหตุใดเหี้ยจึงอาศัยอยู่ในชุมชน เนื่องจากว่าปัจจุบันในชุมชนมีความเจริญ มีสิ่งปลูกสร้างมากมาย ทำให้พวกผมสนใจที่จะศึกษาความชุกชุมของเหี้ยในชุมชนรอบอุทยานประวัติศาสตร์พิมาย จังหวัดนครราชสีมาครับ
วัตถุประสงค์ ในการศึกษาเหี้ยของพวกผมครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาความชุกชุมของเหี้ยในชุมชนรอบอุทยานประวัติศาสตร์พิมาย จังหวัดนครราชสีมาครับ ความเชื่อมโยงกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนเป็นไปตามเป้าหมายที่ สิบห้า และเป้าประสงค์ที่ หนึ่ง ครับ
ขอบเขตการศึกษา ประชากรที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้คือ ชุมชนรอบอุทยานประวัติศาสตร์พิมาย เก้า ชุมชน กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้คือ เหี้ยในภายในชุมชนรอบอุทยานประวัติศาสตร์พิมาย เก้า ชุมชน โดยใช้แบบสำรวจแบบ Line Transect Sampling แบบตามเส้นทางแหล่งน้ำ มีขอบเขตการสำรวจสองข้างของเส้นทางสำรวจข้างละ ห้าสิบ เมตร วางแนวสำรวจตามเส้นทางแหล่งน้ำในชุมชน
ระยะเวลาการจัดทำ ผู้ผมทำการศึกษารวบรวมข้อมูล ลงพื้นที่สำรวจ เก็บตัวอย่าง วิเคราะห์ผล และสรุปผลการสำรวจ ตั้งแต่เดือนตุลาคม ถึงเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วัสดุและอุปกรณ์ อุปกรณ์ที่ใช้ในการสำรวจ ประกอบไปด้วย แบบสำรวจความชุกชุม กล้องบันทึกภาพ สอง ตัว ใช้ในการบันทึกภาพ ส่วนในการสำรวจที่กล้องบันทึกภาพไม่สามารถบันทึกภาพได้ ผมจะใช้อากาศยานไร้คนขับหรือโดรนในการบินสำรวจและบันทึกภาพแทนครับ วิธีการดำเนินงาน การดำเนินการสำรวจของพวกผมจะทำการรวบรวมข้อมูลของเหี้ยก่อนจากแหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ จากนั้นแบ่งเขตพื้นที่สำรวจโดยได้รับความอนุเคราะห์การแบ่งพื้นที่สำรวจตามการแบ่งเขตของเทศบาลตำบลพิมายทั้ง เก้า ชุมชน จากนั้นจะลงพื้นที่สอบถามผู้รู้ในชุมชนเกี่ยวกับบริเวณที่อาศัยของเหี้ยรวมไปถึงลักษณะและพฤติกรรม โดยใช้แบบสัมภาษณ์แบบกึ่งโครงสร้าง เมื่อได้ข้อมูลมาแล้วจะทำการลงพื้นที่และเก็บข้อมูลตามวันเวลาที่ระบุไว้ โดยคำนึงถึงความแม่นยำของการเก็บข้อมูลเพื่อนำมาใช้ในการคำนวณหาร้อยละความชุกชุมของเหี้ยในเขตชุมชนรอบอุทยานประวัติศาสตร์พิมายต่อไปครับ
ผลที่คาดว่าจะได้รับเมื่อพวกผมทำโครงงานนี้สำเร็จ จะทำให้ทราบถึงความชุกชุมของเหี้ยในชุมชนรอบอุทยานประวัติศาสตร์พิมาย จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งผลการศึกษาสามารถนำไปใช้เป็นข้อมูลสารสนเทศ ดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศ และแนวโน้มการเกิดโรคระบาดที่มีสาเหตุมาจากระบบนิเวศภายในชุมชนรอบอุทยานประวัติศาสตร์พิมายต่อไปได้ครับ
จากแนวคิดและแรงบันดาลใจที่พวกผมได้กล่าวให้กับท่านคณะกรรมการได้รับฟังนั้น เป็นสิ่งที่พวกผมสนใจและตั้งใจที่จะลงมือทำด้วยความมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้ความหลากหลายทางชีวภาพภายในชุมชนของพวกผมที่พวกผมรักและหวงแหน ผ่านการทำโครงงานสำรวจภายใต้หัวข้อ Discovering Local Biodiversity ซึ่งทำให้พวกผมเห็นคุณค่าความสำคัญของธรรมชาติ มีจิตสำนึกรัก และสร้างแรงบันดาลใจทางวิทยาศาสตร์ ธรรมชาติวิทยา โดยการเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงผ่านกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ได้จากการสังเกตและตั้งคำถามจากสิ่งที่อยู่รอบตัว ขอบคุณครับ